สวัสดีครับมาพบกับทีเด็ดฟุตบอล แปด ตัวเน้นๆ by Bkk Man กับฟุตบอลประจำวันอาทิตย์ที่ เจ็ด ธันวาคมที่เราคัดมาให้กันเน้นๆกับฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษคู่ระหว่างฟูแล่มกับคริสตัลพาเลซและไบรตันกับเวสต์แฮมกัลโช่เซเรียอาอิตาลีคู่ระหว่างนาโปลีกับยูเวนตุสและลาซิโอกับโบโลญญาลาลิกาสเปนคู่ระหว่างเรอัลมาดริดกับเซลตาบิโกและบาเลนเซียกับเซบียาบุนเดสลีกาเยอรมันคู่ระหว่างโบรุสเซียดอร์ทมุนด์กับโฮฟเฟนไฮม์และลีกเอิงฝรั่งเศสคู่ระหว่างลอริยองกับโอลิมปิกลียงนี่เป็นทีเด็ดฟุตบอล แปด คู่เน้นๆครับที่เราหยิบมาฝากแฟนๆให้ได้ลุ้นไปพร้อมกันในวันนี้ส่วนใครที่อยากจะมีกลุ่มเอาไว้พูดคุยแลกเปลี่ยนเกี่ยวกับเรื่องของฟุตบอลหรือว่าอยากจะเอาไว้เชียร์ฟุตบอลไปด้วยกันเนี่ยนะครับก็สามารถเข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกันกับผมได้ในกลุ่ม Bkk Man กันได้เลยครับในนั้นจะมีเพื่อนๆพี่ๆที่รักฟุตบอลเหมือนกันเกือบๆ ห้าพัน ชีวิตนะครับที่สำคัญเลยครับมีแนวทางบอลสดในแต่ละวันตัวเน้นตัว วี ชุดโครงการ Bkk Man มีให้ได้ติดตามกันตลอดนะครับยังไงก็ขอเชิญทุกท่านเข้ามาอยู่ด้วยกันได้เลยครับซึ่งเรามีกิจกรรมดีๆรออยู่เพียบไม่ต้องลุ้นให้เสียเวลาทั้งของรางวัลที่จัดเต็มไม่ว่าจะเป็นแก้วเก็บอุณหภูมิกระเป๋าเป้ชุดผ้าปูที่นอนลาบูบูและเสื้อฟุตบอลสวยๆมาแจกให้คุณได้ใส่ไปเชียร์ทีมที่รักทีมที่ชอบกันอย่างจุใจนะครับเพราะฉะนั้นเข้ามากันได้ง่ายๆเลยครับเพียงแค่พิมพ์ แอท แอล เอส บี เค เค เข้าไปที่แอปสีเขียวนะครับแล้วไปที่เพิ่มเพื่อนใส่แอดนำหน้าแล้วตามด้วย แอล เอส บี เค เค ครับตามที่ทุกท่านเห็นอยู่ตรงหน้านี้เลยนะครับแล้วมาร่วมเป็นส่วนหนึ่งลุ้นไปด้วยกันกับผม Bkk Man กันได้เลยครับวันนี้เริ่มต้นกันที่เกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษในเวลา ห้าทุ่มครึ่งครับเกมระหว่างฟูแล่มพบกับคริสตัลพาเลซด้วยอัตราต่อรองเกมในคู่นี้เสมอฟูแล่มผลงานการพบกันของทั้งสองทีมใน ห้า เกมหลังสุดนะครับเป็นคริสตัลพาเลซที่เอาชนะไปได้สองครั้งฟูแล่มเอาชนะไปได้หนึ่งครั้งและอีกสองครั้งจบลงด้วยการเสมอกันฟอร์มห้านัดหลังสุดของฟูแล่มชนะสามแพ้สองด้วยแพ้แมนซิตี้ สี่ห้า ชนะสเปอร์ สองหนึ่ง ชนะซันเดอร์แลนด์ หนึ่งศูนย์ แพ้เอเวอร์ตัน ศูนย์สอง และชนะวูฟแฮมตัน สามศูนย์ เจ้าสัวน้อยพ่ายสุดระทึกต่อแมนซิตี้ สี่ต่อห้า เมื่อคืนวันอังคารที่ผ่านมายังอยู่อันดับที่ สิบห้า ของตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกเหมือนเดิมในบ้านฤดูกาลนี้แข็งแกร่งชนะ สี่ จาก เจ็ด เกมลีกโดยเสมอไป หนึ่ง และแพ้ สอง นัด สภาพทีมยังคงไม่มีแอนโทนีโรบินสันแบ็กซ้ายที่เจ็บหัวเข่าและโรดิโกมูนิสศูนย์หน้าบราซิเลียนที่เจ็บกล้ามเนื้อต้นขาด้านหลังลงเล่นไม่ได้ต่อไปมาโคซิลวากุนซือชาวโปรตุเกสเตรียมจัดทีมภายใต้ระบบ สี่สองสามหนึ่ง หน้าเป้าราอูฮิมิเนสจอมเก่าพร้อมออกสตาร์ทส่วนตัวเป็นเกมเป็นแฮร์รี่วิลสันขับเคลื่อนร่วมกับเอมิลสมิธโรและเควินปีกบราซิเลียนแดนกลางซาซาลูคิสบัญชาการร่วมกับซันเดอร์เบิร์กเซนเตอร์ฮาฟใช้งานโยอาคิมอันเดอร์เซนผนึกกำลังกับคันวินบาซี่ขนาบข้างด้วยสองฟูลแบ็กเคนนี่เตเต้กับไรอันเซสยงด้านสุดท้ายแบเลโนมือกาวเยอรมันเฝ้าเสาฟอร์มห้านัดหลังสุดของคริสตัลพาเลซชนะสองเสมอหนึ่งแพ้สองโดยชนะเบอร์ลี่ หนึ่งศูนย์ แพ้แมนยูไนเต็ด หนึ่งสอง แพ้สตาร์บุก หนึ่งสอง ชนะวูฟแฮมตัน สองศูนย์ และเสมอไบรตัน ศู ศูนย์ คริสตัลพาเลซเฉือนเบอร์ลี่ หนึ่งศูนย์ เมื่อคืนวันพุธขยับขึ้นมาอยู่อันดับที่ ห้า ของตารางคะแนนชั่วคราวก่อนเกมวันพฤหัสบดีนี้นอกบ้านฟอร์มไม่ธรรมดาชนะ สี่จากเจ็ด เกมลีกในฤดูกาลนี้โดยที่เหลือคือเสมอ หนึ่ง นัดและแพ้ สอง นัดข่าวร้ายจากเกมกับแมนยูไนเต็ดก็คืออิสมาลาซาปีกตัวเก่งมีอาการบาดเจ็บข้อเท้าเกมนี้ช่วยลงสนามเช่นเดียวกันกับซิกดูคูเร่กองกลางคาเรตปอหากองหลังและบอน่าโซซาวิงแบ็กซ้ายที่จะชวดลงสนามทั้งหมดจากอาการบาดเจ็บแต่ข่าวดีก็คือวิลฮิวกองกลางตัวรับและริโอคาร์ดิเนสกองหลังวัย สิบเก้า ปีหายเจ็บกลับมาพร้อมเป็นตัวเลือกโอลิเวอร์การ์เนอร์กุนซือใหญ่เตรียมจัดทัพด้วยหมาก สาม สี่ สอง หนึ่ง หน้าเป้าชองฟิลิปมันเตต้าจบสกอร์โดยมีไดชิคามาดะกับเยเรมี่ปีโน่ล่าตะข่ายด้วยกันด้านกลางอดัมวอร์ตันกับเจฟเฟอร์สันเลมาคุมเกมโดยมีดาเนียลมุนยอสกับเทริดมิเชลวิ่งขึ้นลงริมเส้นในฐานะวิงแบ็กสามเซนเตอร์ประกอบด้วยคริปริชาร์ดมาร์เกฮีกัปตันทีมและมักซองลาคัวด้วยมีดีนแฮนเดอร์สันรับหน้าที่เฝ้าเสาทัศนะสองทีมจากกรุงลอนดอนส่งบอลรัดกลุ่มและเขี้ยวไม่แพ้กันฟูแล่มในบ้านจัดว่าแข็งแกร่งเกมรุกดีแต่เกมรับยังมีจุดอ่อนขณะที่คริสตัลพาเลซมีเกมรับเป็นจุดขายเกมรุกยังดูอันตรายแต่การขาดอิสมาลาซาอาจจะส่งผลกระทบต่อทีมในแง่ของความเฉียบคมมุมเสมอเปิดกว้างแต่เรทนี้แนะให้เชียร์เจ้าสัวน้อยในฐานะเจ้าบ้านฟันธงฟูแล่มเฉือนคว้าชัย สองหนึ่ง ด้วยในเกมฟาดแข้งระหว่างฟูแล่มพบกับคริสตัลพาเลซเรามีกิจกรรมพิเศษเพื่อแฟนๆให้ได้ร่วมลุ้นร่วมเชียร์ไปพร้อมกันในวันนี้ด้วยการทายผลสกอร์ในคู่นี้ว่าผลสกอร์จะจบลงที่สกอร์เท่าไหร่และทีมไหนจะเป็นผู้ชนะโดยคอมเมนต์ทายผลมาได้ที่ใต้คลิปนี้ทายถูกแคปหน้าจอส่งไปที่ แอท แอล เอส บี เค เค อย่าลืมมีแอดนำหน้าครับรับไปเลย หนึ่งร้อย บาทคู่ที่สองครับเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษในเวลา สามทุ่มเกมระหว่างไบรตันพบกับเวสต์แฮมด้วยอัตราต่อรองเกมในคู่นี้ไบรตันต่อหนึ่งลูกผลงานการพบกันของทั้งสองทีมในห้าเกมหลังสุดนะครับเป็นไบรตันครับที่เอาชนะไปได้สองครั้งเวสต์แฮมเอาชนะไปได้หนึ่งครั้งและอีกสองครั้งจบลงด้วยการเสมอกันฟอร์มห้านัดหลังสุดของไบรตันชนะสามเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งด้วยแพ้แอสตันวิลล่า สามสี่ ชนะฟอเรสต์ สองศูนย์ ชนะเบรนท์ฟอร์ด สองหนึ่ง เสมอคริสตัลพาเลซ ศูนย์ศูนย์ และชนะลีดยูไนเต็ด สามศูนย์ นกนางนวลหล่นมาอยู่อันดับที่เจ็ดหลังพ่ายคาบ้านต่อแอสตันวิลล่าอย่างสุดระทึก สามต่อสี่ ทั้งที่นำก่อนสองประตูและเป็นความพ่ายแพ้ในบ้านเกมแรกของฤดูกาลนี้สภาพทีมยังขาดเจมส์มิเนอร์กองกลางที่เจ็บกล้ามเนื้อชอลิมาปีกขวาเจ็บเอ็นไขว้หน้าและอดัมเวสเตอร์กองหลังเจ็บหัวเข่าลงเล่นไม่ได้ทั้งหมดส่วนคาโอรุมิโตมะปีกญี่ปุ่นต้องเช็คความฟิตจากอาการบาดเจ็บข้อเท้าแต่ข่าวดีก็คือแจ็คฮินเชลวูดกองกลางและบรายานกรูด้ากองหน้าหายเจ็บกลับมามีชื่อบนมานั่งสำรองแล้วทั้งคู่ฟาเบียนเฮอร์เซเลอร์จัดทีมด้วยระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง หน้าเป้าใช้ความเก่าของเดนนี่เวลเบกโดยมีดิเอโกโกเมสปั้นเกมร่วมกับจอร์จินโยรุตแต่และยานคูบามินเตห้องเครื่องกาลอสบาเลบากับยาซินอายารีคุมเกมด้วยกันเซนเตอร์แบ็กยานพอฟานเฮกเคผนึกกำลังกับโอลิเวอร์บอสกายีขนาบข้างด้วยมัตวีเฟอร์กับแฟดี้คาดิโอกูเป็นสองฟูลแบ็กด่านสุดท้ายบาร์ฟานบรูเกนรับหน้าที่เฝ้าเสาฟอร์มห้านัดหลังสุดของเวสต์แฮมชนะสองเสมอหนึ่งแพ้สองโดยแพ้ลิเวอร์พูล ศูนย์สอง เสมอบอร์นมัธ สองสอง ชนะเบอร์ลี่ สามสอง ชนะนิวคาสเซิล สามหนึ่ง และแพ้ลีดยูไนเต็ด หนึ่งสอง ขุนค้อนหล่นมาอยู่อันดับที่ สิบแปด ก่อนเยือนแมนยูไนเต็ดในวันพฤหัสบดีนี้ ลูคัสปาเกต้ามิดฟิลด์บราซิเลียนติดโทษแบนเป็นนัดที่ สอง จาก สาม นัด หลังโดนใบแดงในเกมกับลิเวอร์พูลขณะที่โอลิเวอร์สการ์ดกองกลางเจ็บหัวไหล่ ลูคัสฟาเบียนสกี้ในทวารเจ็บแผ่นหลังลงเล่นไม่ได้ แต่แนวรับจะได้คอนสแตนตินอฟ มาโปรปานอฟเซนเตอร์แบ็กหายเจ็บกลับมา พร้อมลงสนามได้แล้วในเกมนัดล่าสุดคาดว่านูโนเอสปริโตซานโตเตรียมจัดทีมด้วยระบบ สามสี่สาม แนวรุกคาลัมวิลสันยืนหน้าเป้าโดยมีตัวปั้นเกมเป็นจารอดโบเว่นและหลุยกีเยเม่ขับเคลื่อนด้านข้าง ขณะที่คลายเซซิโอซัมเมอร์วิลก็พร้อมสอดแทรกแดนกลางเฟรดดี้พอร์ตคุมเกมร่วมกับมาเตอุสเฟนันเดสโดยมีอารอนวาบิซากาและเอลฮัจิมาลิกดิยุปขับเคลื่อนเกมในฐานะวิงแบ็กแนวรับสามเซนเตอร์ใช้งานมากาซาซุนกูตูช่องแคโตดิโบเติมด้วยอีกอร์ด้านสุดท้ายอันฟอนอาเลโอลานายทวารฝรั่งเศสเฝ้าเสาทัศนะไบรตันสะดุดแพ้ในบ้านไปแล้วซึ่งต้องยกเครดิตให้กับแอสตันวิลล่าที่เฉียบคมมากกว่าอย่างไรก็ตามเกมนี้เหนือกว่าทีมเยือนขณะที่เวสต์แฮมดีขึ้นมาพักใหญ่ก่อนกลับมายุบอีกรอบเกมรับยังไม่นิ่งมีช่องให้เจาะดูแล้วนกนางนวลมีโอกาสสอยขาดสองเม็ดฟันธงต่อไบรตันขวาชัย สามหนึ่ง คู่ที่สามเกมกัลโช่เซเรียอาอิตาลีในเวลาตีสองสี่สิบห้านาทีระหว่างนาโปลีกับยูเวนตุสด้วยอัตราต่อรองเกมในคู่นี้นาโปลีต่อครึ่งลูกผลงานกับพวกเกมของทั้งสองทีมในห้าเกมหลังสุดนะครับเป็นนาโปลีที่เอาชนะไปได้สามครั้งยูเวนตุสเอาชนะไปได้หนึ่งครั้งและอีกหนึ่งครั้งจบลงด้วยการเสมอกันฟอร์มห้านัดหลังสุดของนาโปลีชนะสามเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งโดยเสมอกายารี หนึ่งหนึ่ง ชนะโรม่า หนึ่งศูนย์ ชนะคาราบัก สองศูนย์ ชนะอตาลันตา สามหนึ่ง และแพ้โบโลญญา ศูนย์สอง ทีมแชมป์ลีกอิตาลีเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมาขยับขึ้นมาอยู่อันดับที่สองของตารางคะแนนหลังเฉือนโรม่า หนึ่งศูนย์ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วโดยมีแต้มเท่ากับเอซีมิลานส่วนกลางสัปดาห์ชนะจุดโทษกายารีผ่านเข้ารอบโคปาอิตาเลียสภาพทีมจะขาดห้ากองกลางเควินเดอบรอยมิเกลกูเตเรสบิลลี่จิมมอร์ฟองอองกีซาและเลนันโดสปิตนาโซล่าที่บาดเจ็บทั้งหมดส่วนกองหน้าโรเมลูลูกากูเจ็บต้นขาอเล็กเมเรตนายทวารเจ็บข้อเท้าลงสนามไม่ได้ต่อไปอันโตนิโอคอนเต้เตรียมจัดทัพลงเล่นในระบบ สามสี่สาม แนวรุกลาสบุตฮอยลุนพร้อมซันโวโดยมีมาเตโอโปลิตาโนกับดาวิดเนเรสปีกบราซิเลียนขับเคลื่อนเกมด้านข้างห้องเครื่องสกอตแม็กโทมิเน่คุมเกมกับสตานิสลาโบลอตกาขนาบข้างด้วยโจวานนี่ดิรอเลนโซและมาติอัสโอลิเวล่าสามเซนเตอร์เป็นแซมเบอร์เคมากับอเลสซานโดบูออนจาโนและอาเมียรามานีเล่นด้วยกันด่านสุดท้ายวานยามิเลนโควิดซาวิดได้โอกาสเฝ้าเสาฟอร์มห้านัดหลังสุดของยูเวนตุสชนะสามเสมอสองโดยชนะอูดิเนเซ่ สองศูนย์ ชนะกายารี สองหนึ่ง ชนะโบโดกลิม สามสอง เสมอฟิออเรนติน่า หนึ่งหนึ่ง และเสมอโตริโน ศูนย์ศูนย์ ม้าลายกลับมาฟอร์มดีชนะรวดสามเกมหลังสุดรวมทุกถ้วยล่าสุดทุบอูดิเนเซ่ในโคปาอิตาเลียในลีกอยู่อันดับที่เจ็ดของตารางคะแนนครับสภาพทีมจะขาดเกลซอนเบรแมร์คาโลปรินโซเกลโอและดานิเอโลลูกานีที่ยังบาดเจ็บเหมือนเดิมล่าสุดดูซานวลาโฮวิชกองหน้าตัวเก่งเจ็บโคนขาหนีบก็มีสิทธิ์พักหลายสัปดาห์คาดว่าม้าลายจะเล่นในมาร์ค สาม ห้า หนึ่ง หนึ่ง หน้าเป้าโจนาธานเดวิดจบสกอร์โดยมีเคนานเยนดิสปั้นเกมอยู่ข้างหลังแดนกลางสามประสานเวสตันแมคเคนนี่มานูเอลโลคาเตลลี่และเกรเฟนตูรามทำงานร่วมกันขนาบข้างด้วยสองวิงแบ็กอาเดียนคัมเบโซและฟิลิปคอสติสแนวรับสามเซนเตอร์วางปีแอร์กาลูลูเฟเรดิโกกาติและเทิร์นคูปไมเนอร์ด้านสุดท้ายมิเคเล่ดิเกรกรอริโอรับหน้าที่เฝ้าเสาทัศนะบิ๊กแมตช์ประจำสัปดาห์นาโปลีกลับมาอยู่ในฟอร์มที่ยอดเยี่ยมอีกครั้งแถมเกมนี้ได้เปรียบเรื่องเสียงเชียร์ขณะที่ยูเวนตุสก็ดีขึ้นหลังเปลี่ยนโค้ชเริ่มเก็บชัยชนะได้อย่างต่อเนื่องอย่างไรก็ตามเกมใหญ่แบบนี้น่าเชียร์นาโปลีเจ้าบ้านมากกว่าฟันธงต่อนาโปลีเฉือนคว้าชัย หนึ่งศูนย์ คู่ที่สี่เกมกัลโช่เซเรียอาอิตาลีในเวลาเที่ยงคืนนะครับเกมระหว่างลาซิโอพบกับโบโลญญาด้วยอัตราต่อรองเกมในคู่นี้เสมอลาซิโอผลงานกับพวกแข่งของทั้งสองทีมในห้าเกมหลังสุดครับเป็นโบโลญญาที่เอาชนะไปได้สามครั้งลาซิโอชนะไปได้หนึ่งครั้งและอีกหนึ่งครั้งจบลงด้วยการเสมอกันฟอร์มห้านัดหลังสุดของลาซิโอชนะสองเสมอหนึ่งแพ้สองโดยแพ้เอซีมิลาน ศูนย์หนึ่ง ชนะเลเช่ สองศูนย์ แพ้อินเตอร์มิลาน ศูนย์สอง ชนะกายารี สองศูนย์ และเสมอปิซ่า ศูนย์ศูนย์ อินซีฟ้าขาวยังอยู่อันดับที่แปดของตารางคะแนนกัลโช่เซเรียอาอิตาลีหลังพ่ายเอซีมิลาน ศูนย์หนึ่ง เมื่อสัปดาห์ที่แล้วก่อนลุยกับปีศาจแดงดำอีกนัดในเกมโกปาอิตาเลียวันพฤหัสบดีนี้สภาพทีมมีปัญหาตัวเจ็บเพียบโดยมาเตโอซันเซลเลียลี่กองหน้าซามูเอลซีโก้กองหลังและสองกองกลางนิโคโลโรเวลเล่และฟิซาโยเดเล่บาซิรูชวดลงสนามทั้งหมดนอกจากนั้นดานิโลคานตาดีมาริโอคีล่าและตาตี้กาสเตยโนตต้องเช็คความฟิตแต่ข่าวดีก็คือเอลเซอิดฮีไซหายเจ็บกลับมามีชื่อบนมานั่งสำรองแล้วมาริซิโอซารีจัดทัพด้วยระบบ สี่ สาม สาม หน้าป้าบูไลเดียยืนหอกขนาบข้างด้วยกุสตาฟไอซักเซนและมัสเตียซักคานยี่แดนกลางมาเตโอเกนดูซี่ดานิโลคาตานดีและโตมาบาซิสคุมเกมด้วยกันคู่เซนเตอร์ฮาฟน่าจะเป็นมาริโอคีล่ากับอเลซิโอโรมันโยลี่แบ็กสองฝั่งใช้งานอดัมมารูซิสกับลูก้าเปเลกินีด้านสุดท้ายอีวานโปรเวเดลรับหน้าที่เฝ้าเสาฟอร์มห้านัดหลังสุดของโบโลญญาชนะสามเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งโดยแพ้เครโมเนเซ่ หนึ่งสาม ชนะเรดบูลซาบวก สี่หนึ่ง ชนะอูดิเนเซ่ สามศูนย์ ชนะนาโปลี สองศูนย์ และเสมอบราน ศูนย์ศูนย์ โบโลญญาหล่นมาอยู่อันดับที่หกหลังพลิกล็อกพ่ายให้กับเครโมเนเซ่ หน หนึ่งสาม ในเซเรียอาสัปดาห์ที่แล้วก่อนเล่นโคปาอิตาเลียกับปาม่าวันพฤหัสบดีนี้ สภาพทีมจะขาดลูคัส สโคลุปสกี้ เรโม ฟอยเลอร์ โจนาธานโร และซีโร่ เอมโมบิเล่ที่ยังไม่เต็มร้อยกุนซือวิเซนโซ อิตาเรโนเตรียมจัดทีมด้วยระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง หน้าเป้าซานดิเอโก กาสโตปากหลักซันโวโดยมีริคาโด โอโซลินี เยนออกา และเบนฮาโดมินเกส เดินเกมสนับสนุนห้องเครื่องวาง นิโคล่าโมโล กับตอมาโซ โปรเบกาคุมเกมด้วยกันและรับมีมาตินวิติกับแท็บยอน เฮกเกม ยืนเซนเตอร์ แบ็กสองฝั่งเป็นรอเรนโซ เดซิเวสตี กับซาลาลัมปอส ไลโกจานิส โดยมีเฟเดริโก ราวันยารับหน้าที่เฝ้าเสา ทัศนะสองทีมกลุ่มกลางตารางโดยห่างกัน หก คะแนน ลาซิโอในบ้านดุดันใช้ได้ชนะ สี่ จาก หก เกมลีกในฤดูกาลนี้ ขณะที่โบโลญญาทรงบอลแข็งแกร่งเป็นบอลรัดกุม และมีการตอบโต้ที่อันตราย ดูแล้วโอกาสบุกมาแบ่งแต้มมีสูงอย่างไรก็ตามเรทนี้แน่ให้เชียร์โบโลญญาจากสถิติเจอกันช่วงหลังที่ดีกว่า ฟันธงโบโลญญาเฉือนคว้าชัย สองหนึ่ง